สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ หลายๆคนถามถึงแป้งกวนไส้นะคะ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้ไงคะนี่ค่ะคือแป้งกวนไส้นะคะ ยอดตาดาวนะคะ ชนิดพิเศษนะคะ ซึ่งทีนี้นะ
แป้งกวนไส้นะคะ นิยมเอามาทำขนมนะคะ ไส้ขนมต่างๆ รวมถึงอาหารนะคะ และขนมไทยต่างๆนะคะ แป้งกวนไส้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ใหญ่ๆนะคะ ที่ขายอุปกรณ์เบเกอรี่และห้างสรรพสินค้าแมคโครมีแน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะ แป้งกวนไส้เนี่ยหลายๆคนจะสงสัยว่าเออมันทำมาจากอะไรนะคะ แป้งกวนไส้ก็คือแป้งจากธรรมชาตินะคะ เช่นแป้งมันสำปะหลัง แต่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างเพื่อให้คุณเพื่อให้คุณสมบัติที่ดีขึ้นนะคะ เช่นเพิ่มความข้นอยู่ตัวไม่คืนรูปได้ง่าย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของแป้ง นั้นไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายค่ะ หากจะทำขึ้นมาเอง แนะนำนะคะให้เชื่อแนะนำนะคะให้ใช้แป้งกวนไส้จะง่ายกว่านะคะ ซึ่งนะคะการใช้แป้งกวนไส้นะคะ ถ้าเราไม่มีเราก็สามารถใช้แป้งข้าวโพดได้นะคะ แต่ลักษณะซอสที่จะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ แทนแป้งกวนไส้ได้นะคะ จะต้องเป็นแป้งที่ไม่ต้องการความใสนะคะ เช่น เช่นนะคะ ไส้ช็อกโกแลต ไส้ครีมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะไม่ต้องการความใสเลยก็ว่าได้นะคะ แต่แต่พวกซอสส้มนะคะ และซอสสตรอเบอรี่ต่างๆ ที่มีสีใสๆเนี่ยสีนะคะจะต้องใสนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใช้แป้งข้าวโพดแทนแป้งกวนไส้นะคะ ก็จะทำให้ขุ่นและดูไม่น่ารับประทานนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า